สวัสดีค่ะ <laughs> พี่หมุย
นี่ยังคือบ่อยนะ ได้
ซื้อหมอนไว้เฮ็ดบุญค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็สิซื้อแนวมากินแลงค่ะ จะทำปลาเผานะคะ พี่น้อง คุณชายสิเฮ็ดปลาเผา เอาลงมากอง เอาลงมากอง สวัสดีพี่น้องก่อน
สบายดีสบีดา
ไปซื้อมาแต่ไสนี่
ฮะ
ไปซื้อมาแต่ไสนี่
อยู่แต่ศรีสะเกษปุ่นเจ้าเอ้ย
ศรีสะเกษกันเอง พี่น้องศรีสะเกษ เอฟ ซี ศรีสะเกษนะคะบ่าวเป้ไปเที่ยวห้วยตาไม้มาเนาะ
เออ
ห้วยน้ำตาไม้แล้วก็ ไหนล่ะ ต้นหอมอยู่ไหน
บอก
หัวหอมอยู่ไหน
อยู่ปุ่นเลย
หัวหอมด้วยนะคะ ไปซื้อหอมศรีสะเกษหอมแดงนะคะ
อ้าวจามว่าเดไปนอนเลย
ซื้อหมอนไว้เฮ็ดบุญนะพี่น้อง
ซื้อมอนไปซอยงานซอยเฮือน
บัดยามมีมีบุญมีงานจั่งซี้นะ
แม่น
แพ็คหนึ่งนี่เก้าสิบห้าบาทเนาะ บัดยามไปเฮ็ดไปเพาะไปเพาะบุญ
ป้าดินงูเกือบมาตายสุดเอ้ย
เอาเอาเอาข้าวลงด้วยสิ เอาลง
เขาเริ่มเนบคอตายแล้วแต่ละนี่ ฆ่าตัวเอง เอา
วันนี้ก็ หัดขับรถแล้ว อันนี้แม่นหยังเอามาสู้พี่น้องเบิ่งนี่
อันนี้ คือหอมจ้ะ
หอมหน่อยสิ
หัวบักบัว
หอมหน่อยสิ หอมหน่อย
โอ้นี่เขาจะบ่ได้อนามัยเนาะ
อันบ่ได้อนามัยนี่คือ อั่น บ่ เพิ่นบ่ได้มัดเป็นตองงามๆนี่คือสามกิโลร้อย
สามโลร้อย
ค่ะ อันตัวเพิ่นมัดงามๆนั่นก็คือโลละสี่สิบห้าสิบเด้พี่น้อง เอากุ โทรศัพท์ลงด้วยสิคะ แล้วก็น้ำ โทรศัพท์ทั้งสองเครื่องหรือเปล่า โทรศัพท์ข่อยเด้
นี่เลย
โอเค
ว่าอยู่ไส
ไว้ในตู้พุ่นละเนาะ
ตู้พุ่น
ใช่ค่ะ
อันนี้เลย
ข้าวก็เอาวางข้างล่างนี่ เอาไว้ ไอ้เทใส่ในถัง ถังต้องดูดีๆนะ ถังข้างในนะ ถังข้างนอกเป็นข้าวใหม่
ไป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 หาดังไผ่
อย่าเพิ่งไปดัง เอาเก็บหมอนก่อน ส้มเอาไว้ในบ้านหรือจะเอาไปกิน นี่พี่น้อง และมีการเผา
หรือว่า
ไทยคือว่าสิซื้อเบียร์มากินกับปลาเผา
งานละ ยันตุย
ให้
ยันขี้โพนเฮิ่นกินเบ
ไปไปเบิ่งเอาไว้ในตู้เอาไปเทียละสองอันกับพ่อยังมาเอาอีกไป โอ้ยคือเก่งเถอะนอ
คอยมักย่องได้นี่คอยมักย่องได้
ป้าเอาไปได้เบิร์ดบอสสี่อันเอาไปได้เบิร์ดบอสคอยว่าเทิร์นเอาเทิร์นเอาทีเดียวแล้วก็หิ้วไปเลยจะดีกว่านะ
เนี่ย
เทิร์นเทิร์นเทิร์นขึ้นมาสี่อันแล้วก็ ยกข้างล่าง
เออเข้าใจแล้ว
เอาไหมเอาไหม เออนี่เบิ้งเบิ้งจะไปไหนบ่วันนี้นะ เอาเบิ้งเบิ้งสิมาเป็นเขยอุบล
ปะโลงปะโลง
ข้างล่างไงคุณก็เอาข้างล่างสุดไง
อย่าพาวไหม
เอาเอาเบิ้งบน
จับก่อนที่ละ
เออจัดให้ได้นะคุณทำได้ได้หอมทีหนึ่ง
หากับไหล
<laughs> เออ
โบมันสิอยู่หรือบ่
อยู่ น่านเก่งบ่พี่น้อง ตบมือให้เล่าแน่ <laughs>
ไขประตูไปไขประตู
ตบมือให้เล่าแน
โทรไป่ไขประตูยังวะ
อืม
ยังวะ
ยังบ่ได้กู้ผ้ากันเด้ เมียเมียเมียละซักผ้ายามใดนี่
เร็ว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 
นี่เด้ ตู้นี้ไงพี่น้อง
พี่ก้อยครับอะไร ผมปลดฮอตเกอร์
นี่มันสีเบิร์ดแต่พี่น้อง
เออมา ยายไปซอยงานได้งานลายเว้ย
อืม
ไปซอยมอนจะเยอะหมด
ค่ะ
ซื้อมา หมดอีกแล้วปีหน้าก็หมดอีกงานทุกปี
แมน
มีแต่งานเขาก็บ่มีงานเขาจ้า
งานเฮากับมี มาขอติล่ะ เห็นไหมอีกอันนึงพอดีน่ะ
เนาะ
ซื้อมาอีกสั่นหนึ่งพอดีพอดี ไปเปิดประตูบอกเล่านี่ไปเปิดประตูบอกแม่
ยาย ยายยาย
เปิดประตูสิ
ยาย ยาย
กดปลดล็อกด้วย แม่เข้ามานี่
ไม่ยัง
ซื้อ ซื้อมอน เส้นเต็มโต๊ะแล้วนะ
ยังอยู่ยังอยู่สั่นหนึ่งก็เต็มไปซื้อจาก
แล้วยายซื้อยังอ่ะ
โน่นคูน
ยังใหญ่เนี่ยกระนมเหรอ
ผู้ชอบ เราเรา
เรา
มันอีกยี่ได้ก่อนแล้วมันมันอีกอยู่อันจักจานได้กี่
อีกอีกอีกอยู่สองแถวอีกสองแถว
ยังยัง
อืมเขาแค่กระติไปก็ตัวนี้ก็จังเอาเลี่ยนเลี่ยนขึ้นเลย
เออสองแถวพอดี
หนึ่ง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 แถวละกัน
เออหนึ่งหนึ่งแถวแล้วก็สองแถว
อันเอาว่าเท่าไหร่
เก้าสิบห้าอยู่โน่นคูน
อยู่บ้านเราลอยลอยลอยเช้า
ลอยเศร้าเลยยาย
บ้านเรา
เออร้อยเศร้าเพราะว่าห้องไปซื้อตอนนั้นก็ร้อยเศร้าเนาะ
วันนี้ครับไปซื้อไก่กันไล่กันน้ำมันกันร้อยสาวก็จะ กว่าร้อยสาวก็จะ
เออเพิ่นปรึกษากันพี่น้อง
ใช้จังสี่มัดหนึ่งแล้วก็ใส่อีกมัดหนึ่ง
เออ ซื้ออีกสอง
เอามัดก็ได้
ยายไปซอยงานเขาจนเบิดเนาะ
โอ้ยคนมันตายหลายบ่เนาะ
เออซอยงานคนตาย
ขาช่วยงานพี่งานดอกคนตายมาเข้าบวชอีกใช้ของบวชอีก
อ่ะ คนตายคือไปซอยมอนยายคือไปซอยเข้ากับเข้ากับดอกไม้
เขาก็มีหมอนก็มีหำ
อยู่ที่ลาวนะก็ซอยแต่งานดอกได้เป็นมอน
พอแล้วคนตายเขาใส่หมอนบวชเขาก็ใส่หมอน
เอาปรึกษากันเอาเอาเอามาเอามายืนอยู่ข้างหน้ายืนอยู่ข้างหน้าเร็วๆมายืนอยู่ข้างนี้ถ่ายรูปกับเป๊ะ
เป๊กเอา เอา เอาเหล้ามาเป๊กดิ
ๆเออนี่ยืนอยู่ข้างหน้านี่นะ
ยาย
ยืนข้างหน้าเป๊ะๆอ้าว
อ่าเย็นแล้วเย็นแล้ว
สามสอง ยายแนมแนมหนึ่งสอง โอเคค่ะ
อืม
ใช้ตัว อันอันถ่ายรูปอันอันนี้เมื่อวานต้นเงินเมื่อวาน
นี่เป็นโทรศัพท์นะ
มึง
เอาแค่นี้เด้อเอาพี่น้อง ฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี่อยู่ดีมีแห้งพอกันคลิปหน้าค่ะ
ก้อย เฮ็ดให้หยังกินน่ะหมูว่าไม่ออกไม่นอก
เด้ลูกซื้อป่ามาเผา
บอก
เผาปลาเผาปลาไปเบิ่งไปเบิ่ง
เอาอันนั้นไฟจะบอกแล้วก็อันนั้นมา
ไป